Doraemon ตอนเครื่องปั้นใบหน้าแขกที่มาเยี่ยม
กลับไปแล้วครับ เจอ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอเมื่อกี้เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบเลยอ่ะ พอดีมาติดต่อธุระสำคัญที่นี่นะ
ครับ
แต่ถ้าพวกเขาไม่อยู่ก็ช่วยไม่ได้มาเสียเที่ยวเปล่าเลยถ้างั้นก็ฝากทักทายคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะหนูนะไปละ
อืม เขาฝากทักทายพ่อกับแม่ด้วยอะฮะ
อืม
อืม
ใครกันนะ
นั่นสิใครกันนึกไม่ออกเลยอ่ะ
เขาชื่ออะไรเหรอ
อ๋อ ผมก็ไม่ได้ถาม
อืมทางนั้นอ่ะพอจำหน้าค่าตาได้ไหมเล่า หน้าแบบไหนนะฮะแล้วตาล่ะจมูกเราแบบไหน
ตาเหรอ
อืม
อืมเหมือนตรงตาจะมีตาสองตา
เออถ้าสามตาก็สับประหลาดแล้ว
ส่วนใต้จมูกก็มีจมูกพอลงไปอีกมันก็เป็นปากไง
เออ ว้ายใต้ปากก็เป็นคางใช่ไหมข้อมูลที่ให้มามันกว้างมากเลยนะแต่คาใจตรงที่มีธุระสำคัญอะไรเนี่ย
โอ้
ให้ตายสิพึ่งไม่ได้เลยลูกเนี่ยเฮ้ย
อืม แล้วกันดิ คนอย่างเรามันพึ่งไม่ได้งั้นสิ
อืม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  ถ้างั้นเอางี้เป็นไงฮะ
อืม
เดี๋ยวเอาหน้าแขกคนที่ว่าให้ดูนะเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็น่าจะนึกออกเองนะ
พูดอะไรของนายอ่ะแขกกลับไปแล้วจะเอาหน้าให้ดูได้ยังไงกันเล่า
อ้าว <laughs> อย่านี่
หืม
เครื่องตัดต่อใบหน้า
นี่ เครื่องอะไรเหรอ
ก่อนอื่นนะคล้องห่วงนี้ที่คออ่ะ
เออเอาอะไรอะทำอะไร
แล้วก็เปิดช่องนี้ เลือกหูตาจมูกจากปากรูปใบหน้าต่างๆที่เหมือนออกมาเลย
แต่จะมีรูปที่เหมือนแขกคนนั้นได้ยังไงกันเล่า
อันนะเหมือนบางส่วนก็พอแล้ว
อืมเอา
ตัวอย่างนะ จากรูปกองนี้ก็เอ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 ดวงตาแบบชิซุกะ เอส ศูนย์สองหกนะอ่ะแล้วก็กดลงไปเลย จมูกแบบใจแอน จี หกหนึ่งสาม ปากแบบซิลิโอ เอส หนึ่งแปดสาม ยับปั๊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 บ อ่าเสร็จเรียบร้อย
หืมยื้อ
เปลี่ยนได้หลายแบบเลยนะ
โอ้ย เฮ้ยอย่าเอาหน้าฉันไปเล่นสิ รีบเปลี่ยนกลับเลยนะ
ฮะเวลาเปลี่ยนกลับมาให้กดปุ่มรีเซ็ต
อืม เฮ้ย
เดี๋ยวเราปั้นหน้าแขกที่มาเมื่อกี้ด้วยเครื่องนี้แล้วกันนะ อ่ะเลือกเลยอ่ะ
แบบนี้นี่เอง เลือกทีละส่วนก็ใช้ได้แล้วสินะ รูปนี้เนี่ยจมูกเหมือนเปียบเลย
จมูกนะ เอส ศูนย์ สอง เจ็ด นะอ่ะ
ปากเป็นแบบนี้
ปากก็ ที สามศูนย์สอง อ่ะ
โครงหน้าเป็นแบบนี้ อืมส่วนคิ้วก็แบบนี้ทรงผมคือทรงนี้
อ่าตกลงนะมี เค หก ห้า สี่ เจ เจ็ด เจ็ด แปด แอล สอง สาม สี่ พอเลือกชิ้นส่วนได้แล้วก็ใส่เลขไปตามลำดับนี่เลยนะเริ่มจากจมูกก่อนเลยอ่ะ ต่อไปก็ปากอ่ะ ตามด้วยคิ้วเลย ทรงผมแล้วก็โครงหน้าด้วยอ่ะ
เฮ้ย นี่แหละ หน้าแบบนี้ละใช่เลย ฮะฮะแต่ฮะ
ฮะ
เอ๊ะ
คุณเป็นใครเนี่ยหน้าแก่ปากหนาตาเหลือก
ผมเองฮะแม่
ฮะ
ฉันจำไม่ได้เลยว่าเคยมีลูกเป็นลุงแก่ๆไม่เอาไม่เอา
ผมโนบิตะเองไง
เออ
ฮะเนี่ยนะโนบิตะเหรอ
โนบิตะงั้นเหรอ โอ้
คือว่าผมเปลี่ยนหน้าให้นิดหน่อยพ่อกับแม่จะได้นึกหน้าแขกคนที่มาออกไงล่ะฮะ
เอ
เอ๊ะ
๋
นึกหน้าแบบนี้ออกไหมล่ะครับ
เออ นึกยังไงก็นึกไม่ออกแล้วก็ไม่รู้จักด้วย
ใครหน้าแบบนี้ไม่คุ้นเลย
เอ๊ะ คิดว่าเปลี่ยนหน้ามาเหมือนแล้วนะ
อ๋อจริงสิลองไปถามคนแถวนี้ดีกว่านะเผื่อจะเจอใครที่รู้จักคนหน้าตาแบบนี้ไง
ให้ออกไปทั้งหน้าแบบนี้เหรอ
ก็จะได้หาแขกที่มีธุระสำคัญเจอไงเล่า
อืม หน้าเป็นลุงแบบเนี้ยมันน่าอายชะมัดเลย อะฮะ
เจอ
นั่นชิสุกะ เฮ้ย
อ้า Doraemon สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีจ้าชิซุกะ
เอ๊ะ
อืม
อ้าว อะไรอะ
จะเอออ่าอ่าอ่าบ๊ายบายแล้วจ้าอืม
อืม
นายจะปิดหน้าทำไมเล่าต้องเอาหน้าให้เขาดูดิ
เอ้าก็มันอายนี่
เจ๋งไปเลยว่ามายอ่ะ
เออ
ใช่เลยเจ๋งเห็นด้วยอ่ะอ่ะ
เออใจแอนซูนิโอ
เอ๊ะ
เคยเห็นหน้าแบบนี้บ้างไหมอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
เฮ้ย Doraemon ตะลุงนี่ใครเหรอฮะ
ถ้าไม่รู้จักก็ช่างเถอะนะ
อ๋อ
ตั้งเป็นตัวเล็ก หน้าแก่
บ๊ายบายค่ะคุณ
บ๊ายบาย
อ่า bye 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 จ้า
ตำรวจ
ฮะ
หนู
เราไปถามตำรวจกันเถอะ
อ่า
ขอโทษครับ
ว่าไงครับประชาชน
เออ คุณตำรวจครับ เคยเห็นหน้าแบบนี้บ้างไหมครับ
หน้าแบบนี้เหรอเอ๊ะเหมือนเคยเห็นหน้าที่ไหนนะนึกไม่ออก
เออจริงเหรอครับ
คุณคุณนะเหมือนเพิ่งเห็นเมื่อไม่นานมานี้เองอะ
เหรอครับเออเห็นจากไหนเหรอครับ
เหมือนกับจะเจอหน้าตอนอยู่ที่ป้อมตำรวจเมื่อสักพักนี่แหละ
หน้าป้อมตำรวจเองเหรอ
อ้าวนี่ไปดูกันเถอะแล้วเข้า
อืมขอบคุณมากเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไร เอ๊ะเจอที่ป้อมตำรวจหมอนี่เป็นใครนะอ๋อหน้าตาแบบนี้นึกออกแล้ว
ประกาศจับโจร
ยา
จ้ายเอ้ย
โจรยกเข้าบ้านอย่างนั้นเหรอ
โนบิตะเจอโจรที่ปล้นบ้านนี่เองอะ
แปลว่าตอนนี้หน้าฉันเหมือนโจรที่ถูกประกาศจับอย่างนั้นเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะโจร
เฮ้ย
รอให้ตำรวจไปจับเดี๋ยวนี
โอ้ยจ้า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 
้
หนีแล้ว
จับโจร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 
โอ้ย นี่ไม่ใช่โจรนะครับพวกผมเนี่ยมีเหตุผลนะครับจะก่อนเดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งนะครับอย่าไม่ใช่นะครับอย่า
ไอ้จับขวาง จับขวาง อย่าจับขาตำรวจ ปล่อยสิผมเจอโจรยกเข้าบ้านแล้วครับคาดว่ายังอยู่ในละแวกนี้ผมกำลังตามจับตัวอยู่ครับ
เอ้ยเอ้ย
โปรดส่งกำลัง
เอาแล้วไงอะโนบิตะแย่แน่เลย
มาเสริมด่วน ผมคนเดียวคงจะจับไม่ได้ผมเหนื่อย
เฮ้ย เฮ้ย ต้องรีบเปลี่ยนหน้าคืนแล้วเร็ว
เอ้าลูกพี่
เอ้ย
ทำไมมายืนร่อนอยู่แถวนี้ล่ะ
เออฮะ
เร็วๆเข้าอย่ามัวเออละเหยอยู่รีบไปซ่อนตัวเดี๋ยวตำรวจจับได้รีบไปซ่อนตัวที่รังก่อนผมเตรียมรังไว้แล้ว
เอ้ย เอ๊ะซ่อนตัวที่รัง
มีทั้งรังทั้งกล่องเลย
โนบิตะนายอยู่ไหนเอ้า เฮ้ยหายไปไหนของเขาเนี่ยฮะ
หืม
ฮะอ้าว ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองเหรอ
ฮะ
เอาเอาเร็วรีบเปลี่ยนหน้าคืนเลยเร็วเข้า
เปลี่ยนหน้าเหรอใช้เปลี่ยนหน้าได้เหรอ
ก็ลองใช้เมื่อกี้แล้วไงเล่า
ฮึบฮึบ
ใจยา โจรตัวเจ๊งนี่นะ
หุบปากแล้วส่งของนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ได้
เฮ้ถ้ามีไอ้นี่ก็เปลี่ยนหน้าแล้วก็เป็นแนบได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เอาไม่อยากเข้าไป
เข้าไปเลยพี่เข้าไป ลังอยู่ข้างในพี่บ่นอะไรของลูกพี่เนี่ยเข้าไปซ่อนตัวก่อนพี่เร็วเข้า
ตัวจริงผมไม่ได้หน้าตาพิลึกแบบนี้นะ
เออ เออ
ไอ้นี่แกทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
เอ้าลูกพี่มาได้จังหวะพอดีเลย เห็นลูกพี่บ่นว่าตัวเองหน้าตาพิลึกด้วยแหละ
เฮ้ย หน้าพิลึกเหรอนั่นมันหน้าฉันนะเว้ย
เอ้าหน้าลูกพี่เหรอเอ้าทำไมมีสองหน้าพิลึกหน้าเดียวไม่พอพิลึกทั้งสองหน้าเลยเหรอ
อย่าย้ำหลายรอบหน้าพิลึกบ้านแกเลย
แล้วหน้าพิลึกหน้าไหนหน้าจริงอันไหนหน้าปลอมอ่ะโอ้ย
หุบปากนะนี่นะ ฉันคือตัวจริงเฟ้ย
เอาเหรอ
มัดเจ้านั่นเอาไว้เดี๋ยวนี้
ครับ
งั้นเหรอแกเปลี่ยนหน้าด้วยเครื่องนี่เหรอ
ฮึ ฮึ บอกวิธีใช้เครื่องมาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่บอกเจ็บตัวแน่เห็นไหมกระบองใหญ่นะเอาสโป๊กไหม
เฮ้ยยอมแล้วยอมแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
อืม
ยังงั้นเหรอเลือกสวนใบหน้าที่ชอบจากรูปพวกนี้สินะ
โอ้
<laughs> ดี
โอ้มีหน้าให้เลือกหลายแบบ
อันนี้เปลี่ยนให้หล่อเข้มไปเลยจะดีกว่านะฉันอยากเหมือนพระเอก
โอ้โหเจ๋งเลยให้ผมยืมใช้บ้างดิลูกพี่
อืมเอาจมูกแบบนี้ก็แล้วกันนะอากด
จมูกแบบมีหยดน้ำด้วยใช่ไหม
ส่วนตาก็เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า
อุ้ยแบบนี้ก็หล่อดีนะลูกพี่
อืมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นอย่าบังอาจคิดหนีนะเห็นนะเห็นนะทำไรอ่ะฮะ
แกเห็นหน้าพวกฉันแล้วเพราะงั้นปล่อยเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาด
โอ้ยชีวิตผมด้วยนะครับ
อุ้ยลูกพี่นั่น ตำรวจมาชวนไปโรงพักครับ
อะไรเนี่ยตำรวจตามมาถึงที่นี่เลยล่ะ
เจ้าโจรชั่วยอมให้จับซะโดยดี
เฮ้ย รอดแล้วเรา
ขอบคุณพลเมืองดีที่จับมันมัดไว้เอาไปขึ้นรถ
ผมเนี่ยนะ ไม่ใช่ผมผิดตัวแล้วครับ
ขอบคุณที่จับโจรให้นะครับคุณตำรวจขา
ขอบคุณที่จับโจรให้นะครับคุณตำรวจ
อุ้ยปลอมเป็นผู้หญิงเสมือนเลยร้อนศีรษะ
เอาละ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนหน้าให้หล่อๆก่อน
เอาหล่อแบบนั้นเดชมาริโอมาปรินไปเลย ออกมาเป็นยังไงเนาะ
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่จริ
อย่าขัดขืน ขึ้นรถเดี๋ยวนี้
งๆจับผิดตัวแล้วล่ะครับ
เอาเฮ้ย
ที่ตัวฮะไอ้หยุดนะ
เฮ้ยหยุดนะ
ปล่อยให้มันไปได้ยังไงหยุดนะจอน
โดราเอมอน
หยุดนะจอน
อ้าวโนบิตะ
Doraemon
เอามานี่มามา
หยุดเดี๋ยวนี้อย่าหนีนะจอนหยุดเดี๋ยวนี้ก็โถแค่วิ่งกันเหนื่อยแล้วยังจะเหาะไปอีกแล้วขับรถตาม
เอ้ย โอ้ยตามมาไม่เลิกเลยฮะ
ต้องกลับไปที่โกดังเมื่อกี้ถึงจะเปลี่ยนหน้าคืนได้นะ
เอะอ่ะ เออไป
โอ้โหลูกพี่
เฮ้ยทำอะไรของแกเนี่ย
โอ้โอ้ย
นี่นี่แหละนี่แหละ
ขอโทษครับลูกพี่ขอโทษ
ไม่ตลกนะเฟ้ยทำอีท่าไหนหน้าฉันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ฝนเนี่ยฮะ
จะ <laughs> สงสัยกดปุ่มสลับกันแน่เลย
เนอะ
รีบเปลี่ยนคืนเลยนะเฟ้ยแล้วเข้า
อย่าตีผมอย่าตีผมกลัวแล้ว
เดี๋ยวเถอะแก เฮ้ย
ขอโทษครับลูกพี่
เดี๋ยวแกต้องเจอชุดแบบนี้ฮะ
ขอโทษครับขอโทษครับลูกพี่ผมจิ้มเพลินไปหน่อยครับผมจิ้มมั่วเอง
ทำไมทำได้ฉันเป็นแบบนี้ กลับมานี่ทำให้เหมือนเดิมเดี๋ยว
Doraemon ตอนยาตามหาแม่สามพันกิโลเมตร
โนบิตะ วันนี้แม่ไม่ยกโทษให้แล้วนะ แม่รู้นะว่าลูกซ่อนอยู่ในนั้นน่ะ โผล่ออกมาซะ ฮึ ฮึอยู่ไหน อืม
อืม อ่าโดนแม่ดูอีกแล้วเหรอฮะ
ก็ไม่เห็นฉันต้องโกรธขนาดนั้นสักหน่อยอะฉันแค่เล่นขำๆนิดเดียวเองอะ
ถ้างั้นก็ความผิดของนายเต็มๆนั่นแหละ
ไม่เอาแล้วฉันเกลียดแม่
เฮ้ย
ถ้าแม่หายไปสักก็ดีอะ
อืมนายคิดอย่างที่พูดจริงๆงั้นเหรอ
แง่สิเกลียดที่สุดขี้โมโหยังกับยักษ์เนี่ย
อืม อ่ะงั้นก็ใช้นี่เป็นไง ยาตามหาแม่ สามพัน กิโลเมตร
นั่นอะไรเหรอ
ถ้ากินหนึ่งเม็ดต้องเดินตามหาแม่สามกิโลเมตรไม่งั้นนายจะไม่ได้เจอแม่
โอ้ยเข้าท่าไปเลยเนี่ย
อ่ะเอาไปเลย
อืม อืม
ทีนี้ก็ แม่ฮะ
ยุย
โนบิตะซ่อนอยู่บนนี้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  Doraemon เฮ้ยตายแล้วตายแล้วแม่จะมาแล้วเฮ้ย ซ่อนซ่อนซ่อน
เออได้ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
คราวนี้หนีไม่รอดแน่ อ้าวใครโทรมาเนี่ย เฮ้อค่ะค่ะ
เป็นไงเป็นไงเห็นหรือยัง
เดี๋ยวพอวางสายแม่ก็มาอยู่ดีอ่ะเออ
น่าน่าน่าใจเย็นก่อนเย็นก่อนเย็นไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้า ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันจ้ะอืม โนบิตะ
เฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้ว
น่าน่าน่าไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
อันนี้
ต้องห่วงสินั่นไงล่ะแม่กำลังมาเออ
รบกวนหน่อยนะครับผมช่างไม้
อืมค่ะค่ะค่ะ
เอ๊ะ โอ้ เฮ้ย
เห็นไหมล่ะไม่เจอแน่นอนถ้านายไม่เป็นคนออกตามหาก่อนไง
เด็ดขาดได้เหรอ
เด็ดขาดเลย
งั้นฉันจะลองไปหาแม่ดูนะ
เอ้ยทำเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้ว
แม่ฮะ เออไม่อยู่เหรอ
เอ๊ะเหมือนจะอยู่หน้าบ้านเนาะ
หืม เฮ้ย ไม่เห็นมีเลย
ได้ยินเสียงมาจากในสวนน่ะ
สวนงั้นเหรอ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีไม่เห็นเจอเลย
ไปที่ครัวแล้ว
อ่ะเหรอ อืม เอ๊ะ
ไปชั้นบนแล้ว
เอ้า ยังไงกันล่ะเนี่ย
อืม มีแต่จุดสึกหรอเต็มไปหมดประตูนี้คือฝืดๆค่ะ
ครับผมจะจดเอาไว้นะครับคุณลูกค้าอย่ากลัวนะครับเสียงผมเป็นงี้เอง
ถ้ามาดักเราตรงนี้รับรองยังไงต้องเจอแน่นอน
บอกเลยว่าไม่เจอหรอก
อืม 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 ไปห้องน้ำแป๊บนะ
อ๋อ
ถ้าว่างผมจะมาซ่อมให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะ
งั้นผมขอเดินตรวจสภาพบ้านอีกสักรอบหนึ่งนะครับคุณนายไม่ต้องกลัวผมนะครับคุณนายจริงๆแล้วผมเป็นคนใจดีสุภาพเรียบร้อยครับ
เอ๊ะ เอ้า
สรุปว่านายนะต้องเดินให้ครบสามร้อยเมตรก่อนที่จะเจอนะ
อืม ตอนนี้ครบสามร้อยเมตรหรือยังอะ
ไว้ขอรบกวนด้วยนะคะ
ในที่สุดก็เจอแล้ว
หืม โนบิตะมันนี่สักเดี๋ยวสิ
จะเอ๋ย
นี่หืม
นั่นไงก็หาเรื่องใส่ตัวเองนี่นะ
ไม่อยากเจอหน้าแม่อีกต่อไปแล้ว
โอ้ยจะจะอย่าไม่นะไม่นะไม่ไม่อย่า
น่ะ
นายกินหมดเลยเหรอ นั่นมันหมื่นเม็ดเลยนะ
อืม อืมอืม
นายเข้าใจหรือเปล่าเล่าหนึ่งหมื่นเมตรก็สามพันกิโลเมตรเลยนะถ้านายไม่ออกตามหาสามพันกิโลเมตรจะไม่มีทางเจอแม่รู้มา
อ๋อเหรอ
แล้วก็เหลออะไรเล่าปะโถยสามพันกิโลเมตรมันไกลพอๆกับทะเลแปซิฟิกหรือว่าเดินทางไปเกาะกวมเลยนะ
แม่ไม่อยู่จะได้ขี้เกียจได้ยังไงเล่า
ปะโถย เฮ้ยระยะทางขนาดนี้นะอาจจะไม่ได้เจอกันอีกชั่วชีวิตเลย
ไม่ ไม่หรอกนะ บ้านก็แคบแค่นี้จะไม่เจอกันได้ยังไงเล่า
อืม
<laughs> เรื่องแบบนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกนะ <laughs> เออ เดือนนี้ยังไม่ได้ค่าขนมเลยไปขอดีกว่า ยังไงก็เจอแหละ แม่ก็อยู่ในห้องนี้ห้องนี้ไงแค่เรียกนิดเดียวก็เจอแล้วสบายสบาย แม่ครับขอค่าขนมเดือนนี้หน่อย แม่ครับ แม่ครับ
ก็บอกว่าไม่ได้เจอไง
อะไรอ่ะ
ก็อืม
งั้นเปิด
ทำใจดี
เปิดประตูไม่เจอ
โนบิตะจ้า
ฮะ
ฉันอบคุกกี้เอาไว้ไปกินด้วยกันไหม
เออขอบใจที่ช่วยนะแต่พอดีตอนนี้ไม่ว่างไปกินแล้วจ้า
อ้าว
ขอบใจนะเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ
เอ๋
เฮ้ยโนบิตะ
ไปเล่นเบสบอลกัน
ก็บอกแล้วไงว่ามัน
เยอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เวลา
พูดจาแบบนี้ได้ยังไงอยากมีเรื่องเหรอ
นี่ พวกฉันอุตส่าห์มาชวนนายนะเนี่ย
ก็มันไม่ใช่เวลามาเล่นนี่
ไม่สนเฟ้ยตามมาซะดีๆอ่า
เออเออ
อ้าว
อ่ะอ่ะ Doraemon แม่ไปจ่ายตลาดแป๊บหนึ่งนะ
เออ ฮะฮะฮะ
ไม่นะแม่
อ้ายเออ
โอ้ยเสียงดังจัง
เฮ้ย
แม่เดี๋ยวสิ
เฮ้ยโดเรมโดเรม
โอ้ยเสียงดังจริง
จัง
แม่ฮะแม่อยู่ไหน
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย
แม่ครับ
อ๋อ เปล่าครับเปล่าครับปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้อย่าร้องดิ
Doraemon แม่แม่แม่ไปไหนแล้วอะ
เออเออเออบอกว่าไปจ่ายตลาดไงเล่า
แม่ แม่อยู่ไหน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยโนบิตะ
อุ้ยไม่เจอกันสนานนะ
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณนาย
อ้าวจะไปเที่ยวเหรอ
เออจ้าจะไปเกาะกวมนะคะ
อุ้ยดีจังเลย ฉันก็อยากไปบ้างจังนะเกาะกวมเนี่ย
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคร
โอั
บ
โอ้โ
้
ได้ตั๋วไปเที่ยวเกาะกลวมแล้วครับ
ห
อุ้ยตายตาย
แม่ล่ะแม่หายไปไหนแล้ว
ก็บอกแล้วไงแล้วฝืนไปก็เท่านั้นอ่ะ
ได้รางวัลไปเกาะกวมเลยเนอะดีเนอะ
ของผมดีกว่าผมได้ไปเกาะเกร็ด
คุณนายบ้านโนบิใช่ไหมคะที่ถูกรางวัลเนี่ย
เจ๊
เอ้ยฮะ
เฮ้ย กึกขอทางนะครับขอทาง
โอ้ยขอโทษนะขอโทษนะคือคือ
รางวัลที่หนึ่งโนบิทามะ
แม่จริงๆด้วย แม่ได้รางวัลที่หนึ่ง ไปเกาะกวมอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ดีใจเอ๋ยดีใจจังเลยได้ข้าวสารฟรีหนึ่งปีเลยแบบนี้มีความสุขไปอีกหนึ่งปีเต็มๆสุดยอดไปเล
โอ้
ย
ดีใจจริง
ไม่จริงใช่ไหมแม่จะไปเกาะกวมซะแล้ว
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
นี่แล้วมีทางแก้บ้างไหมอะ
ก็เห็นใจอยู่นะ แต่ว่านายน่ะกินยานั่นไปแล้วคงจะต้องทำใจอย่างเดียวเลย
เข้าใจแล้ว เดินได้ครบก็พอ จะสามพันหรือหมื่นกิโลมันก็ช่างมัน ฉันจะไม่ยอมหยุดเดินจนกว่าจะได้เจอแม่ ถูกแล้ว
เนาะ
มีแค่วิธีนี้ล่ะ เดิน
เดี๋ยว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  นี่โนบิตะเดี๋ยวกะจะเดินต้องครบจริงเหรอ
แน่อยู่แล้วแค่เดินไปเรื่อยๆก็พอแล้วสักวันฉันจะต้องเจอแม่ แม่ฮะ
โอ้โห เอางั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ แม่
โนบิตะ
แม่ฮะแม่อยู่ไหนแม่ฮะ แม่ฮะ
เอ้ยเฮ้ยเออ
แม่ฮะ
อ่ะวิ่งวิ่งอ่ะ
วิ่งต่อไป
เอาไปวิ่งเอา
แค่ฝนตกไม่กลัวหรอก
เอาไปไม่กลัวก็ไม่กลัว
รับมาเลย
เออไม่
เดินมาตั้งเยอะแล้วล่ะ
นั่นนะดิเฮ้ย
ได้สักพันกิโลเมตรหรือยังอ่ะ
ก็เพิ่งจะสามกิโลเมตรเองอ่ะ
เหรอ
อืม
ตั้งสามพันกิโลเมตรใครจะไปเดินไหว คิดถึงแม่จะตายอยู่แล้ว
เออก็เอาเป็นว่ากลับบ้านก่อนเถอะนะ นะ ไปพักที่บ้านแล้วก็ค่อยๆคิดกันก็แล้วกัน
ฉันเดินไม่ไหวแล้วขาเคล็ดไปหมดรองเท้าก็กัดด้วยอ่ะ
โอ้โหอย่าโวยวายที่ช่วยไม่ได้แฮะ เอาจริงสิ ใช้ประตูไปไหนก็ได้ไปที่ไกลสักพันห้าร้อยกิโลเมตรแล้วก็ข้ามกลับมาเป็นไง
เออ ก็เท่ากับเดินทาง สามพัน กิโลเมตรอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมเหมือนกันนะเนาะ
อะไรกันน่ะ
อ๋อจริงสิเอาเป็นว่าลองดูกันก่อนเถอะไป เอาไปเลยไปสิ
แม่ฮะ
เอ๊ะ
ผมคิดถึงแม่มากเลย
แหมเป็นอะไรของลูกเนี่ยฮะ
แม่ฮะ
เดี๋ยวสิจ้าแหมวันนี้มาแปลกเชียวนะ